สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เทียบดอลลาร์ปอนด์ที่ตลาดทองคำและบิตคอยน์ครับประจำที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับยูโรเนี่ยต้องบอกว่ามาแรงครับมาแรงไม่ได้แซงทางโค้งครับแต่แซงทางตรงขึ้นเลยนะครับ ราคายูโรตอนนี้นะครับราคาขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะครับซึ่งแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะ ไปต่อได้ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ย ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นโดยชัดเจนนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแนวโน้มเป็นขาขึ้นค่อนข้างแข็งแรงเลยเพราะว่าในส่วนของ daily นะครับ daily ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อลาลาตัว low เนี่ยไม่ได้ต่ำกว่านะครับแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้ถือว่ามาเร็วกว่ากว่าตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะต้องลงมาลึกกว่านี้หน่อยนึงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงแนวโน้มขาขึ้นก็คือขาขึ้นอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่จะมองเลยคือ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อ่า เจ็ดสองเจ็ด นะเป้าหมายแรกไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะต้องรอขึ้นมากดตรงนี้ก่อนนะครับผม รอย่อแล้วซื้อได้นะครับผม ดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้ผมไม่ได้ลบนะครับก็ถือว่าราคามันขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับ ก็ทีแรกก็มองว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม สามศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ก็มองว่าตรงนี้นะแต่ราคาก็สามารถไปต่อได้อีกไกลเลยนะค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ต้องลุ้นนะครับว่าราคาจะแรงได้แค่ไหนนะครับจะมากแค่ไหนก็ต้องลุ้นเอาเองว่าสามารถที่จะไปต่อได้ไกลแค่ไหนเองนะครับผมประมาณนี้ มาดูที่ทองคำกันบ้างครับ ทองคำก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไปต่อได้อีกเหมือนกันนะแต่ราคาทองก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะสามารถ ย่อพักลงมาอีกครั้งได้ไหมถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นะครับตรงนี้นะหนึ่งเก้าสี่แปด เพราะว่าหนึ่งเก้าสี่แปดเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ จะไม่ผ่านนะแต่ก็ต้องดูว่ามันผ่านไปได้ไหมหรือถ้าไม่ผ่าน ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะกลับตัวที่จะลงต่อเพราะว่าราคาสามารถยืนที่กรอบไซด์เวย์ได้แล้วนะแต่การยืนของราคาเนี่ยจะสามารถมั่นคงได้มากน้อยแค่ไหนโดยที่ไม่ต้องกลับลงมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับผมตอนนี้ก็ย่อแล้วก็ซื้อตามนะครับ ดูที่ Bitcoin บ้างนะ Bitcoin ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยหวือหวานะ volume น้อยมากแล้วก็ Bitcoin ยังคงรักษาระดับของแนวโน้มขาขึ้นนะครับใน Daily และก็ในสี่ชั่วโมงได้นะซึ่งแน่นอนว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะรอ รอจังหวะในการเข้าเดี๋ยวละกันนะก็รอให้ราคาย่อมาตรงเรน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า อีกรอบหนึ่งก็ได้นะก็รอเข้าแล้วก็เปิดซื้อต่อนะครับผมประมาณนี้สำหรับ Bitcoin และสามคู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนการเทคนิคกับอาจารย์เปิ้ลติดต่ออาจารย์เปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอใหม่วัน พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ